มาครับวันนี้ ยิงปลากันครับ เห็นปลาช่อนขึ้นหน้าฝายนะครับ เหมือนมันขึ้นมาทวนน้ำ อยู่หน้าฝายนะครับ เหมือนจะขึ้น ฝายนะครับ แต่มันขึ้นไม่ได้นะครับ มีตัวใหญ่อยู่นะครับ มีไซส์เป็นโลอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ วันนี้ผมมากับ K2 นะครับ อู้เจอแล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้น่าจะเกือบโลเลยนะครับ ครับตัวใหญ่ครับ มีตัวใหญ่อยู่ครับ มีหลายตัวเลยครับ ในกล้องไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ มีหลายตัวแต่ว่ามีตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ มันขึ้นแล้วมันก็ลงนะครับโผล่ๆนะครับ โผล่อยู่นะครับ มันยิงยากหน่อยครับ ไม่ทันครับ โดนครับ โดน ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับ น่าจะเป็นโลเลยครับ ดูกันครับ น่าจะมีโลแน่นะครับตัวนี้ นะครับ เข้าหัวนะครับ อยู่เลยครับ ไปเอาขึ้นข้างบนก่อนครับ ตัวใหญ่นะครับตัวนี้น่าจะ มีโลนะครับ ไม่ได้เอาตาชั่งมาด้วยนะครับ โดนเข้าหัวจังๆเลยนะครับ แผลฉีกด้วย นะครับ เดี๋ยวลองเอาเทียบดู ยาวเป็นศอกนะครับ เกินศอกด้วยซ้ำนะครับ ดูในกล้องอาจจะเหมือน ตัวไม่ใหญ่นะครับ ตัวนี้ผมว่ามีโลแน่นอนนะครับ ไปดูอีกครับ มีหลายตัวเลยครับ มันมีอยู่ประมาณเป็น10เลยครับ ผมเลือกยิงเอาตัวใหญ่ก่อนนะครับ มันจะมีไซส์เล็กๆอยู่อีกเยอะอยู่ครับ ดูนะครับ ตัวนี้ก็ไซส์ พอสมควรนะครับ แต่ไม่ใหญ่เท่าตัวแรกนะครับ มันมีเยอะเลยครับไซส์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะคัดเอาตัวใหญ่ๆกว่าเพื่อนก่อนนะครับ เรายิงแล้วมันก็หนีหายไปเลยนะครับ ใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงครับถึงจะกลับมา ออกันอยู่หน้าฝายนะครับ โดนแล้วครับ ตัวนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ พอยิงเรายิงปุ๊บมันหนีกันหมดเลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะกลับมาใหม่นะครับ นั่งรอสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็กลับมานะครับ ตัวนี้ก็ ใช้ได้ครับ น่าจะ ราวๆ 6-7 ขีดนะครับ 6 ขีดน่าจะได้ครับ โดนเฉียวๆนะครับ ตัวนี้โดนข้างนะครับ เกือบไม่โดน <laughs> นะครับ เกือบไม่โดนนะครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับตัวนี้ น่าจะประมาณ 5-6 ขีดนะครับ เชือกหลุดไม่เป็นไรครับ ยิงได้ครับ ยิงระยะใกล้ๆไม่เป็นไรครับ ปล่อยมันเลยครับ เชือกปลายกระบอกหลุดนะครับ มันไปเกี่ยวกับกิ่งไม้นะครับ ตอนผมเดินเข้ามานะครับ แต่ไม่เป็นไรยิงได้ครับ ขี้เกียจทำใหม่ ยังอยู่กันเยอะเลยนะครับ มันจะอยู่ใต้น้ำหน่อยนะครับ มันจะไม่ค่อยขึ้นมาสูงนะครับ ในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ โดนนะครับ ตัวนี้ก็โดนเหมือนกันนะครับ แต่ว่านิ่งเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะเข้ากลางหัวเลยครับ นี่ครับ ตายเลยนะครับ ตัวนี้เข้าจุดตายเลยครับ เข้ากลางหัวเลยครับ ตัวนี้ก็ไซส์พอสมควรอยู่นะครับ น่าจะประมาณ 8 ขีดนะครับ น่าจะ 7-8 ขีดได้ครับ 8 ขีดผมว่าคิดว่าน่าจะได้นะครับ ตัวนี้ใหญ่อยู่ครับ นี่ครับ ตัวเท่าป้องแขนนะครับ